ครับผมสวัสดีครับสวัสดีวันนี้มารีวิวนะครับผมกับเฮลิคอปเตอร์ DEVIL X สามหกศูนย์ ลำนี้นะครับผม ก็อัปเกรดชุด กิฟเบสนะครับผมเป็นมีเนียมแล้วก็ ชุดหางกิฟหางเป็นมีเนียมนะครับตัว L นะเป็นอลูมิเนียม มาดูวิธีการเล่นนะครับ รีโมทนะครับผม ลองแบบนี้นะครับเอาคันเร่งลง ทำแบบนี้นะครับ สวิตช์ต่างๆเนี่ยให้อยู่ค่าโรงงานนะครับผม ตัวนี้อยู่อยู่ล่างสุด ตัวนี้อยู่บนสุด ตัวนี้ก็อยู่บนสุดนะครับ อันนี้ก็อยู่บนสุดนี่คือค่าโรงงานนะครับที่ผมแปะสติกเกอร์ไว้ ให้สวิตช์อยู่ตำแหน่ง ที่บอกไปนะครับ แล้วเราก็เสียบปลั๊กที่แบตเตอรี่นะครับ ร้อยขึ้นไฟสีน้ำเงินนะครับ เสียบปลั๊กแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็รอให้ไฟขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตอนที่เสียบอย่าเพิ่งไปขยับฮอนะครับ ไจโรกำลังเซตตัวนะครับ ขึ้นสีน้ำเงินค้างแบบนี้นะครับผม แล้วเราก็ เนี่ยครับ เสียบสาย alarm นะครับ ตัวนี้จะไปแจ้งเตือนที่รีโมทนะครับ ว่าแบตที่เฮลิคอปเตอร์หมด วิธีการต่อนะครับผมก็คือ สายสีดำตรงเนี้ยครับ ให้อยู่ล่างสุดนะครับ กาวเนี่ยครับ ต่อตามนี้นะครับ ใส่ หน้ากากเข้าไปครับ แล้วเราก็ เช็คความเรียบร้อยนะครับ หมุนใบพัด ทวนเข็มนะครับ หมุนว่าเฟือง main gear ถูกับ canopy หรือเปล่านะครับ ถูกับเปลือกตัวนี้หรือเปล่านะครับ หมุนอย่างนี้นะครับ ถ้าถ้าถูมันจะเป็นเสียงแบบนี้ครับ มันจะเป็น <laughs> มันจะอีกเสียงหนึ่งครับ อันนี้ไม่ถูนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ให้สับสวิตช์มาที่ จี พี เอส นะครับ ถ้าอยากจะ return ก็จะแนะนำให้เล่นช่วงนาทีแรกๆนะครับ สองนาที สามนาทีแรกๆนะครับ อย่าไปเล่นตอน return ช่วงปลายๆนะครับ เดี๋ยวแบตมันจะหมดก่อน เพราะว่า มันใช้เวลาในการลงค่อนข้างนานนะครับ โหมด Return to Home สับสวิตช์มาตรงนี้แล้วนะครับ มันจะเป็นไฟสีส้มที่ไจโร นะครับ แล้วก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับ เห็นไหมครับ กลายเป็นสีเขียวแล้วครับ ต้องสีเขียวนะครับ ถึงจะบินได้นะครับ สีส้ม สีแดง สีน้ำเงินบินไม่ได้นะครับ ตอนจะบินต้องเป็นสีเขียวเท่านั้น เอาเอาคันเร่งลงนะครับ แล้วก็โยกไปทางซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ครบสี่วิปล่อย แล้วก็กดคำว่า run นะครับ รอให้ใบพัดหมุนจนสุดเสียงนะครับ รอสักครู่ครับ ยืนห่างๆฮอหน่อยนะครับ สัก <coughs> สามสี่เก้าครับ ใบพัดหมุนสุดเสียงแล้วเราเร่งขึ้นไปเลยครับ สูงพอใจคันเร่งไว้ตรงกลางนะครับ จะเอาขึ้นอีกก็เร่งขึ้นไปอีกครับ เป็นไรวะ
หลุดเฟรม
อ๋อ จะเอาเครื่องลงก็เบาหนึ่งขีดนะครับฮอก็ค่อยๆหย่อนตัวลง เดินหน้าครับ ลงแล้วก็ปล่อยมืออย่างนี้นะครับ เอียงซ้าย เอียงขวา นะครับ
มองไม่ <laughs> มองไม่เห็น
มันมันเขียวใช่ไหม
<laughs> ฟ้ามันมืด
อ่าฟ้ามืดด้วยแล้วฮอเขียวด้วย
ไปใส่เหรอ โอ้เปล่าเถอะ
ก็ flip แรกๆก็สูงหน่อยนะครับกด invert เนี่ยครับ เห็นเปล่าดูดู
เห็น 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 ไม่ได้ดูรีโมทเลย
อ่าพอ invert ปุ๊บค้างไว้สักครู่นะครับ แล้วเราก็ที่เนี่ยมันกลับทิศทางหมดเลยนะครับคันเร่งขึ้นก็จะเป็นลงครับ ถอยหลังก็เป็นเดินหน้าครับประมาณนั้นเลยครับ
อ๋อรุ่นไหนว่าเล่นกับหัวก็ได้
ก็บิน อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ สามารถที่จะไปในทิศทางที่เราจะไปได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะบินหงายท้องนะครับเราก็เล่นใช้สติ๊กอะครับเนี่ยครับ ไปได้นะครับแต่มันจะกลับทิศทางกันหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็ control ไม่เก่งนะฮะถ้าเป็นหงายท้อง แล้วบังคับด้วยก็ ไม่เก่งเลยครับหลงทิศหลงทางเหมือนกันแต่ถ้าเราหลงแล้วก็ปล่อยมือครับนี่นี่ ให้ดูครับให้ดูลืมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปฟิกคลิปกลับคืนนะครับ ผมก็จะไปสูงหน่อยนะครับเพราะว่าฮอแรกๆเรายังไม่รู้จังหวะเขาครับ
อืม
อ่าโอเคนะครับผม เดี๋ยวคันเร่งลงมาครับ แรกๆเราเล่นสูงไปก่อนนะครับพอเรารู้เรารู้ว่าฮอมัน อ่าใช้ระยะขนาดไหนในการฟลิปกลับมาคืนเราก็สามารถที่จะฟลิปต่ำๆได้นะครับแต่ก็อย่าต่ำมากเกินไปนะครับเพราะว่ามันอาจจะถึงพื้นก่อนนะครับ
ไปทางนี้ก่อน
ฮะอ๋อทางนี้เหรอ
พอ
ถ้าแบตที่ฮอหมดเดี๋ยวก็จะร้องครับ นี่ครับอันนี้ผมบินด้วยตัวผมเองนะครับ บินด้วยตัวเราเองก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ อ่าผมบินด้วยตัวผมเองเลยนะครับ
เอ้าเราก็นึกว่าจะวนมานี่
สีเขียวเข้ากับต้นไม้เลยนะ
หลอก
นะครับ ก็แบตจะหมดแล้วนะครับขึ้นคำว่า low power นะครับ พอดีแบตอ่าก่อนหน้านี้ผมทำการทดสอบบินก่อนที่จะรีวิวนะครับ
มองไม่เห็น
ไม่เป็นไรครับแค่ได้ยินเสียงก็พอ จะร้องอย่างนี้นะครับแบตหมดนะครับบินออโต้ก็ตัวเนี้ยครับ เลขศูนย์เลขแปดบินได้หมดเลยนะครับ บินไหวไหมวะ จริงๆขึ้นแบบนี้ก็ ต้องเอาเครื่องลงแล้วนะครับอันนี้บินออโต้ให้ดูนะครับเลขแปด แต่ถ้าแบตหมดเลยมันก็จะดับทันทีนะครับ อ่าให้ดูนะครับผม
พอแล้ว
บินเลขแปดให้ดูนะครับ <laughs>
<laughs> หนี
นะครับผม
หนีไม่ทันเลย
ยกเลิกบินออโต้นะครับเอาละ
มันได้รอบมันพอดีใช่ไหม
อ่าได้รอบพอดีนะครับ
ไม่รอบมันมาหาเราพอดี
กรณีเมื่อสักครู่นี้เราสามารถยกเลิกได้นะครับ
ที่มันบินมาหาเราเหรอ
เอาเอาเครื่องลงก็เนี่ยครับหนึ่งขีดนะครับฮอจะค่อยๆหย่อนนะครับ เนี่ยเอาคันเร่งลงให้สุดนะพอมันถึงพื้นเนี่ยสุดก็ได้เนี่ยแล้วเราก็ปล่อยมืออย่างเงี้ยครับแล้วก็กดคำว่า stop อ่าโอเคนะครับผม พอดีแบต มันมีก้อนเดียวเมื่อสักครู่นี้ผม test ไปแล้วฮะ test ไปรอบหนึ่ง
สามพันโบก <laughs>
ก็ตามนี้นะครับ
ถ้าบิน ถ้าบินไปแล้วลืมกดทำไง ถ้าบินไปแล้วลืมกดถ่ายวิดีโอทำไง
โอ้ถ่ายใหม่
<laughs> แบตไหน
ดึงปลั๊ก ที่เฮลิคอปเตอร์ออกนะครับแล้วก็ดึง สาย
อ้าวทำไม alarm ไม่เตือน
นี่ไงก็ร้องอยู่นั่นไง
อ๋อมันเตือนที่รีโมท
เออ
อ๋อรุ่นนี้มันเตือนที่รีโมท
อ่า
แต่ถ้าปี๊บปี๊บ
ปิ๊บปิ๊บเตือนที่ฮอ ติ๊ดติ๊ดเตือนที่รีโมทปิ๊บปิ๊บเตือนที่ฮอ <laughs> ก็ สมบูรณ์นะครับผม ลำนี้สวยงามนะครับ
อืมเข้าตา
ตัวเนี้ยครับตัวดึงแบตออกเขาจะดึงแบบนี้นะครับ เนี่ยครับมันจะเป็นปุ่มนะครับ เนี่ย up up เนี่ยครับ อะไร up up สักอย่างเนี่ยครับ แล้วเราก็เอาไปชาร์จนะครับผมชาร์จก็จะชาร์จสาย balance ตัวเดียวนะครับ โอเคนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไป reset อะไรใช่ไหม
ไม่ต้องเลย เครื่องชาร์จก็คือจะเป็นแบบเสียบไฟบ้านแล้วก็เสียบสาย balance รอให้มันเป็นไฟพอเราชาร์จมันจะเป็นไฟสีแดงพอมันเต็มมันจะเป็นไฟสีเขียวแค่นั้นเอง พอมันเต็มแล้วก็มาบินได้ต่อ
ไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปตั้งค่า
ไม่ต้อง ไม่ต้องตั้งค่า
นอกจากจะชาร์จเซลล์อื่น
อ่าบางเฉพาะ เฉพาะรุ่นสามเซลล์
ก็บางเครื่องมันหลายเซลล์
อ๋ออันนั้นเป็นเครื่องชาร์จดิจิตอล อันนี้เราให้เครื่องชาร์จแบบ อ่าชาร์จ
เซลล์เดียวไปเลยไม่ต้องงง
สามสามเซลล์ อ่าชาร์จแบบไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลย นี่ สวยงามนะครับกับเฮลิคอปเตอร์ DEVIL X สามหกศูนย์ ลำนี้นะครับผม ก็ปิดสวิตช์รีโมทนะครับ โอเค ใช้ได้ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ ติดต่อสอบถามได้นะครับ กับสมบูรณ์ เพ็งศรี Rc ปากช่อง บินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผม ช่วงนี้ก็หยุดรับงานนะครับ ก็เดี๋ยวหมดสงกรานต์แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเปิดรับงานนะครับผมจะรับงานวันไหนอีกก็จะเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับ ฝากช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ ไป